คนเหล่านั้นที่ พึ่งพิงในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่า พระเจ้าจะเป็นที่ลี้ภัยของเขา พระเจ้าจะเป็นป้อมปราการของเขา พระเจ้าจะช่วยกู้เขาจากกับดัก พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขาจากโรคภัยทุกอย่าง พระองค์จะประทานปีกแห่งการปกป้องเหนือชีวิตของเขา เขาจะลี้ภัยอย่างปลอดภัยภายใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์จะเป็นโล่เป็นดั้งคุ้มครองเขาไว้ เขาจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน เขาไม่กลัวภัยพิบัติในกลางวัน เขาจะไม่กลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด เขาจะเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรม พระเจ้าจะปกป้องและเป็นที่พักพิงของเขา ให้เรายืนขึ้นด้วยกัน พระเจ้าสัญญาว่า จะไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเขา จะไม่มีภัยพิบัติเข้ามาใกล้ครอบครัวของเขา พระองค์จะสั่งทูตสวรรค์ปกป้องเขาไว้ พระเจ้าสัญญากับคนเหล่านั้นที่วางใจในพระองค์ว่า พระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาเขา เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าจะตอบ พระองค์จะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก พระองค์จะทรงช่วยกู้เขา พระองค์จะให้เกียรติเขา เขาจะอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และเขาจะเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้า